สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนนะครับวิธีการลง raid นะครับ โดยใช้แค่2 ถึง 3 ตัว นะครับผมเอาจริงเนี่ย2ตัวก็ผ่านเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่ใช้ 3 ตัวเนี่ยเพราะว่าเอามากันเหนียวนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้แค่ 2 ตัวนะครับ ตามชื่อคลิปเลย นะครับ ชื่อคลิปผมไม่ได้ตั้งว่าสอนลงนะ ผมแค่เขียนว่าใช้ 2 ตัวลง raid นะ เดี๋ยวมีคนมาหาว่าพี่มาสอนนะครับ ตัวแบบนี้เนี่ยใครจะไปหาได้ <laughs> นะครับก็จะมาลงนะครับโดยใช้hakari นะครับ Almighty นะครับ stat ก็ยังเป็น SAA บวกนะ stat ก็ยังไม่ได้ถือว่าโหดมากนะถ้าโหดมากต้องเป็น SSS นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการเอานัสึออก นะครับจะใช้เป็น hakari นะครับกับบูมานะครับโบจิก็ไม่ใช้ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเราจะเล่นกันในเซตนี้นะครับย้ำนะคลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนให้ทุกคนลงนะมาเล่นให้ดู <laughs> นะครับว่ามันง่ายขนาดไหนนะถ้าเรามีตัวแบบนี้ นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับขอแนะนำร้าน Bew pakorn มีสินค้าให้คุณเลือกใช้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Anime Defender มีทั้งบริการขายเพชรและสุ่ม reroll ต่างๆ อีกทั้งยังมีตัวละครแบบ Toilet Tower Defense ให้คุณได้เลือกใช้และเลือกซื้อเพชรกันอีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปเล่น raid กันเลย นะครับเราจะมาเก็บเจ้า shard นะผมเพื่อมาแลกหมีนะตอนนี้ก็มี shard อยู่ 425 นะครับ ตอนนี้ก็หมีใช้อยู่ 1,800 นะครับ ก็สุ่มลดราคาเนาะก็ใครได้แล้วบ้างนะครับใครได้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวขอเข้าสปอนเซอร์อีกสักนิดหนึ่งกล่องสุ่มตัวสถานะ shiny งบ 49 บาท ซื้อเลยรหัส 100%เข้าเกมมาแล้วมีตัว shiny จริง ๆ ด้วย ไก่เวลเพียง 29 บาทเท่านั้น ไก่เพชรเริ่มต้น 39 บาท ไก่ตัว mythic เริ่มต้นเพียง 149 บาท มีเพชรขายราคาถูก trade เข้าตัวลูกค้าได้เลย ร้านนี้ผมแนะนำเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ประมาณนี้นะครับยังไงฝากร้านด้วยนะครับ Moon Shop นะครับผมถ้าเกิดว่างบไม่พอก็กดลิงก์ใต้คลิปไปดูของก่อนก็ได้นะยังไม่ต้องซื้อเก็บตังค์อะไรก่อนก็ว่ากันไปนะครับโอเค ก็สปอนเซอร์เราจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับ แล้วก็ blessing อันนี้นะครับเป็นของซาสึเกะนะครับมีคนถามแน่นอนว่าเป็นของตัวอะไรนะเป็นของซาสึเกะ shiny นะครับผมโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับวิธีการเล่นผมบอกเลยมันโคตรจะง่ายเลยนะครับ ไปกันเลย คือเอาจริงๆไหมไอการเล่นอ่ะมันง่ายครับ แต่ว่าไอการหาตัวนี้เนี่ย กับ trade Almighty เนี่ยแม่งยากมาก <laughs> แม่งยากมากจริงๆ นะครับผมโอเคครับ ก็เริ่มเกมมานะครับ เราไม่ต้องทำเลยครับเรายืนเฉยๆได้เลย นะครับ ก็ให้เราวางตัวเงิน นะ wave 1ยืนฟรีๆเลยนะครับ wave 2เราวางตัวเงิน วางตัวเงินนะวางตัวเงินให้ได้3ตัว นะครับผมตัวนี้นะครับเราจะ ยังไม่วาง นะครับเราจะฟาร์มเงินก่อน ยังวางไม่ได้นะยังวางไม่ได้ไม่เป็นไร3ตัวแล้วนะครับแบบนี้ปุ๊บ สังเกตว่ามันจะอัพได้ขั้นหนึ่งผมอัพเลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอวาง hakari นะครับวางตัวเดียวตรงนี้ นะผมจะวางไว้ประมาณตรงนี้ นะครับแถบนี้ให้มันตีโดนทั้งตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับเงินมันยังไม่พอนะครับเงินมันจะยังไม่พอนะ อัพอีกครับอัพไปให้เงินหมดเลยนะครับพอมัน wave 16เนี่ยเราก็จะสามารถวางได้ นะครับเดี๋ยววางประมาณตรงนี้แล้วกันนะให้มันตีตัวข้างหลังแล้วก็ตัวข้างหน้าในเวลาเดียวกัน นะครับตัวมันตีค่อนข้างเร็วนะ นี่ครับ skip wave แล้วนะครับเดี๋ยวผมวางเลย ไว้ตรงนี้ครับ นี่ ก็จะตีได้แบบนี้นะครับแค่นี้ครับผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าผมผ่านแล้ว <laughs> วางตัวเดียวนะครับสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะก็คืออัพไปเรื่อยๆครับ อัพไปเรื่อยๆหรือว่าถ้า กลัวว่ามันจะเงินไม่พอนะครับอัพบูมาสลับไปได้ครับ อัพไปผมอัพ ไม่ได้ให้เล่นตามนะครับเล่นให้ดูเฉยนี่ <laughs> เล่นตามน่าจะเล่นได้แหละแต่หาตัวยากนะครับจำอีกทีรอบที่4รอบที่5นะเดี๋ยวมีคนเม้นบอกพี่ยับตัวอย่างนี้จะไปหายังไงครับ โอเค อัพเงิน อัพเงิน ถ้าผมอัพ hakari เนี่ยมันจะตี 4.6 วินะครับมันจะช้านะผมยังไม่อัพแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตี 28,000 นะครับเลือดเนี่ยมันอยู่ที่16,000นะครับ21,000มันยังตีทีเดียวตายอยู่นะครับแต่ยังไม่อัพ นะครับ โอเคระยะมันเพิ่มมานิดเดียวนะยังไม่อัพยังไม่อัพ เดี๋ยว เว็บต่อไปต่อไปเหมือนจะอัพได้2ขั้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอัพ2ขั้นเลย1 2ประมาณนี้ นะครับก็ตีแบบเป็นเส้นแล้วนะครับนี่ก็ท่าตีก็เป็นประมาณนี้นะ เผื่อมีใครถามว่าพี่ครับตัวรับเอาตัวไหนดีนะตัวรับนะทั้งซองจินวูกับ hakari นะสำหรับผมเลยคือมันดีทั้งคู่ ครับแต่ควรปั้นตัวไหนควรปั้นตัวที่ชอบครับ แต่แน่นอนร้อยทั้งร้อยยังไงคนก็ชอบซองจินวูมากกว่าเพราะตัวมันเท่กว่า โอเคเดี๋ยวมาอัพบูมาต่อนะครับ ก็เอาบูมาให้ตันทั้ง3ตัว นะครับผม โอเคตอนนี้ก็โดดเล่นไปโดดมีปีกแต่บินไม่ได้นะบินอย่างเดียว ตอนนี้เลือดเท่าไหร่แล้วเลือดมัน 18,000นะครับแล้วก็เลือดตัวหลังเนี่ย 9,000 29,000นะครับยังตีทีเดียวตายอยู่ นะแล้วก็อัพบูมาไป อัพบูมาไป เลือดเท่าไหร่แล้ว 32,000ยังทีเดียวตายอยู่ครับยังทีเดียวตายอยู่โหดมาก โหดมากจริง เดี๋ยวรออัพตัวเงิน โอเคเดี๋ยวอัพตัวเงินนะครับอัพตัวเงินเนี่ยตันหมดแล้วนะครับทั้ง3ตัว นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการนี่นะครับอัพ hakari ทั้งหมดเลย นะครับ นะเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เราอัพ hakari ชิวๆนะครับก็นี่จะเป็น skill ของมันนะเหมือนแบบโยนกล่องอะไรมาสักอย่างนะครับ เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่มันโยนอะไรมาวะ โยนหินหินเขียวๆนับตีอยู่ที่ 64,000 นะครับเลือดพวกนี้อยู่ที่ 29,000 42,000 ทีเดียวตายอยู่ดี นะครับ 37,000 37,000 53,000ทีเดียวยังตายอยู่นะสำหรับเว็บ12นะครับแต่ว่าอัพไปเถอะ อัพไป ตีเท่าไหร่ละ 72,000 นะครับแรงมากๆแรงมากๆด้วยความที่มันเป็นตัวลับนะตัว Secret นะครับบวกกับมี Almighty Buff 0.1 เวอร์มาก โคตรเวอร์เลยเอาจริงๆนะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวอัพต่อเราอัพกันต่อเปียบก็คงมีประมาณนี้ นะครับผมก็เดี๋ยวคงต้อง เร่งคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะเพราะว่ามันไม่มีคูณ2คูณ3เหมือนเกมอื่นๆ นะครับผมสิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คืออัพไปเรื่อยๆจนกว่าจะตันนะครับ มาดูกันที่ skill นิดนึงนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็อัพมาเป็นเหมือนจะใกล้เข้าสุดท้ายแล้วนะครับก็เหมือนจะ skill มันเนี่ยเหมือนว่าจะโยนอะไรออกมานะ เนี่ยแล้วก็ชนนะครับประมาณนี้ นะเผื่อคนยังไม่เคยเห็น skill ของมันนะครับนี่มีแบบเป็นเหมือนสล็อตนะครับโยนออกมาเสร็จแล้วปุ๊บดันเข้าไป ดันเข้าไปปุ๊บเสียเลือด นะครับผม เลือด 300,000 เลยเหรอโอ้โหเลือดเยอะมากเลยนะครับจะไหวไหมเนี่ย อ้าวตอนนี้หลุดระยะไปแล้วนะครับอ้าวตายแล้ว ก็ได้อยู่ได้อยู่นะครับ max แล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ wave 25นะครับผม อ้าวโอเคครับผมเมื่อกี้นี้นะครับเน็ตแม่งหลุดครับ ถึง wave ประมาณ20นิดๆนะครับเน็ตหลุดจริงๆเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูก่อนนะว่า wave 25เนี่ยบอสมันเลือดเท่าไหร่นะครับผมแล้วจะตีตายไหมนะเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อนะครับว่ามันผ่านได้นะครับก็ยังไงผมคงต้องตัดไปเลยแล้วกันนะครับน่าจะอีกสักพักนึงเลยนะเพราะตอนนี้ต้องมาเล่นใหม่ นะครับผมก็การวางเหมือนเดิมนะครับใช้2ตัวอะไรเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันตอน wave 25นะครับโอเคครับตอนนี้เราถึง wave 25แล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเลือดบอสนะครับเลือดบอสมันประมาณ 800,000 นะถ้าจำไม่ผิด นะครับใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน เฮ้ยอันนี้บังเลยนะแต่ผมขอไม่ปิดเอฟเฟกต์นะเดี๋ยวมันจะเหงาเกินไปนะครับ บอสมายังเอ่ยตอนนี้ตัวธรรมดาก็เลือด 76,000 นะครับแต่ hakari Almighty ก็ยังไหวอยู่นะครับชิวๆเลยครับผมเดี๋ยวรอ ตัวโหดๆออกมาก่อนอย่างเช่นบอสอะตอนนี้เลือดมอนนะครับหดไปหนึ่งบอสมาแล้วนะครับผมบอสตัวแรกนะครับเลือด 430,000นะครับแล้วก็บอสตัวใหญ่สุดนะครับ Godly Stature นะครับเลือดอยู่ที่ 800,000 นะ 800,000 กว่าๆนะครับผมก็ตีเหนื่อยอยู่แต่ก็ผ่านนะเพราะว่ามันวงค่อนข้างกว้างนะครับมันตีนานไปหน่อย นะแต่ว่ามันตีตัวแรกนะวงเนี่ยมันถึงตัวที่2ด้วยนะเห็นไหม มันก็เลยโอเคอ่ะเห็นปะ นี่ประมาณนี้ นะผมก็บอสตัวแรกตายแล้วนะครับเหลือตัวสุดท้ายนะครับก็โดน hakari ตีแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็ใครที่สนใจตัวพวกนี้นะครับสนใจซื้อเพชรยังไงใต้คลิปนะ ZRG Shop นะครับก็ทักมาสอบถามราคาได้นะครับมีขายนะครับหลายๆอย่าง นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวต้องอีกทีหนึ่งตายหรือยังเอ่ย ยังไม่ตายครับเหมือนต้องตีอีกทีหนึ่งอ่ะสล็อตมาแล้ว เรียบร้อยครับตายหรือยัง เหมือนจะยังนะเหมือนเลือดจะยังเหลืออยู่ 24,000 นะครับ ตายยังตายยังเรียบร้อยตายแล้วนะครับก็นะ มันง่ายก็จริงนะครับแต่ว่าตัวนี้หายากนะบอกย้ำก่อนเดี๋ยวมีคนคอมเมนต์บอก โอ้โหพี่ ยากเกินว่ะไม่ใช่เล่นนะหาตัวเนี่ยยากทีนี้ผมก็คิดประมาณนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอสัก22ไลค์แล้วขอนะครับก็สำหรับนี้ไปครับผมเย้โหดมากโหดมากไปหามาใช้กัน